เดี๋ยววันนี้พาพี่ทัวร์โรงเรียนหน่อยนะครับโรงเรียนมันก็ถือว่าพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะเพราะอยู่ในบริเวณของอ่าเรียกว่าหลายๆส่วนของการรถไฟด้วยมีสวนรถไฟที่เห็น น้องเอฟ
ครับผม
ไอรางวัลที่พี่บอกเนี่ยที่เราเพิ่งไปแข่งขันมาแล้วได้รับรางวัลเนี่ยมันคือรางวัลอะไรและได้ที่เท่าไหร่
ทักษะครับตรวจประเมินคุณภาพทางรถไฟครับได้รางวัลที่หนึ่งแล้วก็ที่สองครับ
ระบบรางในอนาคตถ้าเราเห็นตอนนี้รัฐลงทุนระบบรางมหาศาลครับต้องการบุคลากรด้านนี้ปริมาณมาก
ครับ อนาคตผมบอกเลยว่าจุดเริ่มต้นจากตรงนี้เนี่ยสามารถสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัวได้อย่างแน่นอน พูดง่ายๆเรียนจบมาทำงานเงินเดือนเริ่มต้นหลักหมื่นแต่สามารถเติบโตไปถึงหลักแสนได้อย่างแน่นอนครับ รถไฟเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่คู่กับชีวิตคนไทยมายาวนานนะครับมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตามยุคสมัยตลอดเวลาตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั่นก็ทำให้หนึ่งในสาขาอาชีพที่อยู่กับรถไฟนั้นถือว่ามีความน่าสนใจอย่างมากครับด้วยรายได้ที่มั่นคงสวัสดิการที่ดีทำให้เราดูแลตัวเองและครอบครัวไปได้ตลอดชีวิต คำถามว่าแล้วเราจะเข้าไปอยู่ในจุดนั้นได้ยังไงจุดเริ่มต้นอยู่ที่นี่ครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ TOPCLASS ฉลาดเรียนกับผมโจ๊กเกอร์นะครับอันนี้เป็นรายการใหม่ที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับเพื่อคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและก็น้องๆทุกคนนะครับที่จะได้มีข้อมูลดีๆไว้เป็นทางเลือกในการเรียนต่อนะครับและในฐานะคุณพ่อคนหนึ่งนะครับเราก็คงอยากจะให้ลูกๆของเราเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับและมีความสุขในการได้เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองโดยเฉพาะเรื่องการเรียนต่อเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราเปิด อี พี แรกกันที่นี่เลยครับ
ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติไทย
ที่นี่คือโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟนะครับโรงเรียนนี้จะน่าสนใจขนาดไหนไปกันครับ สำหรับโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟนะครับตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยย่านจตุจักรพื้นที่ของโรงเรียนกว้างขวางบรรยากาศดีติดกับสวนรถไฟเลยครับแถมยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรียกว่าเรียนเสร็จก็สามารถไปออกกำลังกายได้สบายๆเลยครับ ในส่วนของการเดินทางก็สะดวกสบายรถสาธารณะก็มีทั้งรถไฟฟ้ารถเมล์รถตู้มอเตอร์ไซค์เลือกได้เลยสามารถเข้าออกได้หลายทางจากฝั่งถนนวิภาวดีนะครับเข้ามาทางกระทรวงพลังงานแห่งประเทศไทยเข้ามาสวนรถไฟก็ถึงโรงเรียนหรือจะเข้าอีกทางด้านหนึ่งทางฝั่งสถานีขนส่งหมอชิดก็ได้ครับ สำหรับนักเรียนที่มาจากต่างจังหวัดก็ง่ายเลยนะครับ เพราะว่ามีหอพักในบริเวณใกล้เคียงโรงเรียนตั้งอยู่เต็มไปหมด แถมการใช้ชีวิตก็สะดวก เพราะอยู่ใกล้กับสวนจตุจักร สถานีขนส่งหมอชิด สถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัตร เจ เจ ม ตลาดอตก ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว เยอะแยะเต็มไปหมดสะดวกสบายมากๆครับ
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านอาจารย์กำธรดีแท้เป็นหัวหน้าสถานศึกษาโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟนะครับ ถ้าอยากรู้เรื่องทั้งหมดกับที่นี่ก็ต้องคุยกับพ่อบ้านนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์กำธรครับ วันนี้
ครับ
ผมดีใจมากเลยที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ
ครับ
จริงๆโรงเรียนนี้ ถือว่ามีมานานแล้ว
ครับ
หลายปีแล้วนะครับอาจารย์
ครับก็โรงเรียนนี้เราก่อตั้งตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามตอนนี้ก็ย่างเข้าปีที่แปดสิบห้าแล้วครับสมัยก่อนเราเราก่อตั้งอยู่ที่เอ่อที่ว่างตรงมักกะสันครับจุดประสงค์เลยคือเพื่อผลิตคนให้การรถไฟเพราะว่าตอนนั้นอ่ะไม่มีโรงเรียนอะไรที่จะสอนเด็กที่จะมาทำงานเฉพาะทางเหมือน
ครับ อืม อ่า
สมัยนั้นก็มีเอ่อโรงเรียนไปรษณีย์โรงเรียนชลประทานพวกนี้ครับที่เขามีโรงเรียนเฉพาะทางครับ
ครับครับ งั้นแสดงว่าโรงเรียนวิศวกรรมเนี่ยถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีประวัติมายาวนาน แต่ส่วนใหญ่มันจะขึ้นอยู่กับ การรถไฟแห่งประเทศไทย
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับการรับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นักเรียนรุ่นนี้จะเป็น วรฟ รุ่นที่ หกสิบหก ครับ เปิดรับด้วยกันทั้งหมด ห้า สาขา สาขาวิชาช่างเครื่องกลจำนวน แปดสิบ คน สาขาวิชาช่างเทคนิคไฟฟ้ารถจักรและล้อเลื่อน สี่สิบ คน สาขาวิชาช่างโยธา สามสิบ คน สาขาวิชาช่างอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม สามสิบ คนสาขาวิชาการจัดการเดินรถ สามสิบ คน รวมทั้งหมดปีนี้เปิดรับจำนวน สองร้อยสิบ คนครับ ใครสนใจสาขาไหนก็ลองดูข้อมูลได้เลยนะครับ โดยเฉพาะสาขาการจัดการเดินรถ เปิดรับน้องๆที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือม หก ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ปวช เท่านั้นนะ โดยจะเปิดรับสมัครในช่วงกุมภาถึงมีนาคมครับ และก็จะสอบกันในช่วงปลายมีนาคม ส่วนวิชาที่ใช้สอบก็เป็นวิชาพื้นฐานนะครับ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคม ภาษาอังกฤษ และก็วิชาชีพเฉพาะสาขาที่น้องๆเรียนนั่นแหละครับ การสอบก็จะมีทั้งสอบข้อเขียนและสอบสัมภาษณ์ และผมให้ข้อมูลต่อเลยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นแนวทางสำหรับการวางแผนค่าใช้จ่ายสำหรับคนที่สนใจ ซึ่งข้อมูลณปัจจุบันนะครับ ค่าเทอมอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อเทอม และสำหรับน้องๆปีหนึ่งที่เข้ามานะครับ จะมีค่าชุดเครื่องแบบนักเรียนเท่ๆ ที่เราเห็นอยู่นั่นนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายหลักๆก็มีอยู่เท่านี้ รวมๆแล้วตลอด สอง ปีการศึกษาของโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟนะครับ จะอยู่ประมาณ สา หมื่นสามพัน บาทครับ เรียน สอง ปีและก็ฝึกงานอีก สาม เดือน หลังจากนั้นสามารถบรรจุเข้าทำงานตามอัตราจ้างได้เลยครับ
และจุดเด่นก็อย่างที่ผมบอกก็คือว่าด้วยความที่ที่เนี่ยเรียนจริงฝึกงานจริงแล้วมันสายตรงอะครับเพราะฉะนั้นการที่เข้ามาเรียนโอกาสในการจบแล้วไปทำงานต่อมันก็จะมีโอกาสใช้คำว่าสำหรับผมนะมีโอกาสมากกว่าถูกไหมอาจารย์
ครับ ใช่ครับมากกว่า มันเป็นโรงเรียนเฉพาะทางจริงๆที่ซึ่งเราหัดขับรถหัดใช้อนัตสัญญาณหัดซ่อมทางจริงๆครับเพราะว่าเราเราต้องการให้เด็กจบไปเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ อืมอืม ครับ ใช่
โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเนี่ยนอกจาก ปัจจุบันเนี่ยเราจะผลิตบุคลากรให้กับการรถไฟแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ย
ครับ
เราจะเพิ่มสาขาที่ตอบสนองเกี่ยวกับระบบรถไฟฟ้า ในเมืองต่อไปด้วยครับตอนนี้เราก็ทำหลักสูตรซ่อมบำรุงรถไฟฟ้ามาแล้วแล้วก็ซ่อมบำรุงระบบอนัตสัญญาณรถไฟฟ้ามาแล้วครับ
เราได้เห็นภาพรวมของโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟกันไปแล้วใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะพาไปดูบรรยากาศในการเรียนการสอนของแต่ละห้องแต่ละสาขาว่าเป็นยังไงแต่ถ้าให้ผมเดินคนเดียวเนี่ยหลงแน่นอนครับวันนี้เลยนัดน้องๆพาทัวร์โรงเรียนหน่อยนะครับผมโอ้ย
มาครับ เดี๋ยวผมพาไปเอง
โอ้โห นี่จะหิ้วพี่เลยครับเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใจเย็นใจเย็นสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับแนะนำตัวเองหน่อย
บ ครับกับผมนะครับ นายชนนวัฒน์ยี่ทินนะครับ ชื่อเล่นชื่อชานมนะครับ
โหชานม ทางนี้แหละครับผม
เอ้ยลืมไม่ต้องไหว้เหรอ
แล้วแต่สิครับผม
ไม่ต้องไหว้
เอายังไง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 
เอาเอาเอานี้ดีกว่าเอานี้ เอาใหม่นะพี่
ไกด์โรงเรียนไกด์โรงเรียนเอาสิเอาสิเอาไงดีเอาไงดี
ปุ๊บอย่างนี้นะ
นะครับ
โอเคเอาเดี๋ยวเอาเอาเหมือนเดิมก่อนนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาเอาสิเอาสิ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายศิวะใจพันธ์ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ
โอเคเมื่อกี้พี่ไม่ได้อัดนะพี่ลืมมากดลืมลืมกด record อันต้องอีกทีแล้ว
เอาอีกทีนะ
โอ๊ตนะครับ
เอาอีกทีนะพี่
นะครับผมอ่ะยังไงดีชานม
เอาใหม่ไหมไม่ต้องได้
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นใช้ได้แล้วหยอกหยอกเดี๋ยววันนี้พาพี่ทัวร์โรงเรียนหน่อย
ได้
นะครับโรงเรียนมันก็ถือว่าพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะเพราะอยู่ในบริเวณของอ่าเรียกว่าหลายๆส่วนของการรถไฟด้วยมีสวนรถไฟที่เห็นพาไปดูไปดูไหนก่อนดีแล้วแต่น้องเลย
ได้
ได้ครับ
ไปที่ไหนห้องแรกดี
งั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการศึกษาแต่ละสาขากันเลยดีกว่านะครับ ว่าสาขาไหนเรียนอะไรกันบ้าง
อืม
เดี๋ยววันนี้พวกผมจะพาพี่ไปดูสาขาวิชาช่างเครื่องกลก่อนครับ
แล้วอย่างเงี้ยพี่ถามหน่อย หลักสาขาเนี้ยเราจบมาเราทำงานเกี่ยวกับด้านไหนของรถไฟ
ถ้าสาขาของพวกเรานะครับช่างเครื่องกลเนี่ยจบมาเราจะเป็นพนักงานรถจักรครับ มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนรถจักรพาผู้โดยสารไปถึงปลายทางครับ
ก็คือเป็นพนักงานขับ แล้ววันนี้เรียนกับวิชาอะไร
อ๋อวันนี้เราเรียนวิชาขอพ่วงครับ
ฮะ
อ๋อ วิชารถพ่วงครับ
รถพ่วง
ครับ
นะครับ
เป็นวิชาเกี่ยวกับ วิศวะพื้นฐานของรถไฟเลยครับ
ไม่เคยได้ยินนะวิชารถพ่วงที่อื่นที่ว่าที่อื่นไม่มีเรียนแน่ๆใช่ไหม
แน่นอนครับต้องที่นี้เท่านั้นครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะครับ
วันนี้น้องไกด์นักเรียนทั้งสองคนพาผมทัวร์ทั้ง ห้า สาขาเลยครับ เรามาเริ่มกันที่สาขาแรก สาขาวิชาช่างเครื่องกล สาขานี้นะครับ จบมาแล้วจะได้ทำงานเป็นพนักงานรถจักร มีหน้าที่ขับเคลื่อนรถจักรพาผู้โดยสารไปถึงปลายทางนั่นเอง สาขาวิชาการจัดการเดินรถ สาขานี้จบแล้วจะทำงานเป็นงานเสมียน พนักงานขายตั๋ว เมื่ออายุงานครบ สามารถเลื่อนขั้นขึ้นไปเป็นนายสถานี ซึ่งสาขานี้นะครับ เปิดรับน้องวุฒิม หก ด้วยนะครับ สาขาต่อไป วิชาช่างเทคนิคไฟฟ้ารถจักรและล้อเลื่อน เรียนเกี่ยวกับการซ่อมบำรุง จบมาแล้วก็ตรงตัวเลยนะครับ ทำงานตรวจสอบรถจักรงานช่างซ่อมบำรุง ต้องยกให้สาขานี้เลย สาขานี้ชื่อยาวหน่อยนะครับ สาขาวิชาช่างอนัตสัญญาณและโทรคมนาคม ผู้ที่สมัครสอบสาขานี้นะครับ จะต้องมีวุฒิปวช ช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ครับ จบมาแล้วก็ดูแลระบบไฟเครื่องมือปฏิบัติการสัญญาณต่างๆ รวมถึงเครื่องมือสื่อสารวิทยุ และสาขาสุดท้ายนะครับ สาขาวิชาช่างโยธา จบมาแล้วก็ทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงทาง งานก่อสร้างต่างๆของรถไฟเลยครับ
อันนี้อันนี้รายงานหรือทำอะไรลูก
เป็นรายงานครับ งานงานกลุ่มหรืองานเดี่ยว เป็นงานกลุ่มครับ
งานกลุ่มครับทำตอนไปทำคนเดียว <laughs> ไอเสื้อเสื้อแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยมันแต่ละสาขาจะไม่เหมือนกันป่ะครับ
ครับผมไม่เหมือนกันครับคนละสีครับผม
คนละสีใช่ไหม อืมอนาคตจากตรงเนี้ยสาขาที่เราเรียนมันต่อยอดจะไปทำงานในส่วน
อ่าส่วนซ่อมบำรุงครับผม มันแล้วแต่คนด้วยว่าอยากจะไปส่วนไหนเราก็สามารถยกย้ายได้ในอนาคตครับ
อืม อ่ามันต่อยอดได้
ใช่
นะครับอูแล้วไปได้ข้อมูลมาจากไหนถึงโรงเรียนนี้ทำไมถึงก็มาเรียนที่นี่เซฟ
อ๋อคือพ่อเลี้ยงครับผมพ่อเลี้ยงแนะนำมา
อ๋อคุณพ่อเป็นรุ่นพี่
ใช่ครับผม
อ่าอันนี้ถือเป็นครอบครัวรถไฟอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ แล้วตอนพ่อพ่อเขาบอกให้มาเรียนเราแบบไม่อยากมีไม่เอาอยากไปเรียนตรงนู้นตรงนี้มีไหมแรก
มีเหมือนกันครับแต่ก็มาสอบสอบได้ก็เลยเรียนต่อ
ๆอ่าแต่พอพอเรียนแล้วมันเป็นอย่างที่คุณพ่อได้แนะนำไว้บ้างไหมครับ
เป็นครับผมผมว่าสนุกกว่ากว่าเยอะเลย
มันเหมือนมีภาคปฏิบัติมีอะไรให้ลงมือทำเยอะด้วยนะ
ใช่ครับผม ครับได้ประสบการณ์เยอะเลย
ครับแล้วสบายด้วยเพราะงานกลุ่มเพื่อนทำคนเดียวด้วยเรายืนดูอย่างเดียว
สบายด้วยครับ อ๋อก็ไม่เชิงว่าทำคนเดียวก็ช่วยๆกันทำ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกำลังใจให้ดีกว่า
<laughs> ไม่หยอกไม่หยอก เห็นที่เรียนนี้ก็น่าสนุกดีนะ
ใช่แล้ว
แล้วมันเหมือนกับเป็นวิชาเฉพาะทางจริงนะน้องโอ๊ตอาจารย์ก็น่ารักด้วยเขาจะแทนตัวเองว่าพี่ตลอด
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานการรถไฟจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มาสอนด้วย
จะให้ความอบอุ่นมากกว่า
<laughs> ให้ความอบอุ่น
ใช่เหมือนประมาณว่าเราแทนกันพี่น้องมันจะฟังกัน
อ๋อโอเคครับ
รู้สึกอบอุ่นใจมากกว่า
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อนำชัยบัวพรครับชื่อเล่นชื่อต้าครับผม
ต้ารุ่นไหนครับเนี่ย
อ่ารุ่นที่หกสิบห้านะครับสาขาช่างเครื่องกลครับ
ภาพที่คิดไว้กับเข้ามาเรียนจริงเนี่ย เหมือนกันไหมหรือมันมีอะไรมากกว่านั้น
ก็มีอะไรมากกว่านั้นครับ
ดีหรือไม่ดี
ดีครับผม
ยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อยครับ
เราเรียนไปแล้วนะครับก็สามารถเข้าทำงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เลยครับ
โอเค ถ้ามีน้องๆสนใจเนี่ยอยากจะมาโรงเรียนนี้เชิญชวนน้องๆหน่อยเป็นภาษาบ้านเฮ้านะ
น้องๆผู้ใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเรียนโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟนะครับก็ ลองมาสมัครสอบเบื้องใดนะครับผม
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ครับชื่อธนากรนะครับผมครับชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับ
ภูมิใจไหมเป็นนักเรียนที่
ก็ภูมิใจมากครับทั้งโรงเรียนเครื่องแบบแล้วก็ผมเป็นรถไฟครับ
ถ้าสมมติเด็กสักคนอยากอยากมาเรียนที่เนี่ยในความรู้สึกถ้าเป็นรุ่นพี่อ่ะจะบอกเด็กๆว่าไงครับบอกน้องๆไง
น้องๆที่ว่าสนใจรถไฟนะครับก็คือถ้าน้องอยากขับอ่าน้องก็ลงช่างเครื่องเป็นช่างเครื่องถ้าน้องอยากซ่อมก็ลงช่างเทคนิคไฟฟ้า ถ้าน้องเรื่องพวกสัญญาณอ่าก็ลงอนัตสัญญาณและโทรคมนาคม พวกรางพวกสะพานก็ลงลงโยธาครับผม
ครับ
โปรดทราบขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษอุตรวิถีปลายทางเชียงใหม่พร้อมให้บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลขหนึ่งขอบคุณครับ
ตอนนี้ผมมานั่งอยู่กับน้องๆนะครับอันนี้เป็นปีสองซึ่ง ไม่ธรรมดาเด็กกลุ่มนี้น้องๆก็เพิ่งไปคว้ารางวัลมาแต่รางวัลอะไรก็ไม่รู้ชื่อยาวมากเลยอะเพิ่งแข่งกันไปไม่นานรู้สึกจะเป็นอะไรนะเก็บกระป๋องหรืออะไร <laughs> ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ประเมินกันเอางี้ดีกว่าน้องเอฟ
ครับผม
ไอรางวัลที่พี่บอกเนี่ยที่เราเพิ่งไปแข่งขันมาแล้วได้รับรางวัลเนี่ยมันมันคือรางวัลอะไรและได้ที่เท่าไหร่
อ๋อเป็นการแข่งขันทักษะครับตรวจประเมินคุณภาพทางรถไฟครับได้รางวัลที่หนึ่งแล้วก็ที่สองครับ
อ๋อหมายความว่าของเราส่งไปกี่ทีม
สองทีมครับ
ได้ที่หนึ่งกับที่สองเพราะมีแข่งแค่สองทีม
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่เลยทั้งหมดกี่ทีมที่ไปแข่งขัน
เก้าทีมครับมีเจ็ดสถาบันครับ
แข่งอะไรพี่อยากรู้เขาแข่งอะไรอ่ะไอชื่อที่บอกเนี่ย
อ๋อ ก็คือเริ่มต้นนะครับก็คือจะเป็นการเขียน tag position ก็คือการขออนุญาตใช้พื้นที่ฐานที่สองก็จะเป็นการตรวจวัดกระแสไฟฟ้าเราต้องการขอตัดกระแสไฟฟ้าเพราะว่ามันเป็นรางเหมือนเป็นรถไฟฟ้าครับ
ครับ
เราก็ต้องทำการตัดไฟฟ้าก่อนจะเข้าทำงานครับ
อ๋อก่อนจะทำงานซ่อมบำรุงหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ซึ่งในความเป็นจริงที่เราใช้ทำงานปฏิบัติงานจริงมันก็ก็ต้องทำแบบนี้ รางวัลชนะเลิศ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้โหชื่อยาวจริงๆนะอาจารย์ครับใครเป็นคนตั้งชื่อรายการแข่งขันฮะ ยาวมากโอ้ เราเตรียมเตรียมความพร้อมซ้อมกันนานไหม
ซ้อมแค่อาทิตย์เดียวครับประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆครับ
ซ้อมอาทิตย์เดียวได้แชมป์เลย
ใช่ครับเวลามันจำกัดครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เก่งอยู่แล้วครับ
โอ้โห ผมชอบโรงเรียนนี้จังเลยประสบการณ์ที่ได้จากการไปแข่งขันเนี่ยสำหรับส่วนตัว เอฟ คิดว่า เอฟ ได้เรื่องอะไรบ้างนอกจากเราเราได้ รับรางวัลแล้วเนี่ย
เราได้การทำงานเป็นทีมเวิร์คครับผมแล้วก็ประสบการณ์คือประสบการณ์ที่เราไปแข่งมาคือเราได้ใช้ในการทำงานจริงครับหลังจากเรียนจบที่นี่ไปครับ
อืมนะครับก็ถือว่ามันมีข้อได้เปรียบนะโรงเรียนที่เราเรียนมาเป็นวิชาที่เราเรียนพื้นฐานในทุกๆวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับที่ เอฟ บอกอ่ะอาจจะไม่ได้ต้องซ้อมกันเยอะใช่ไหมครับเพราะว่าเราเราใช้จริงทุกวันเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาเราก็เตรียมมาพร้อมหน่อยแล้วก็ไปต่อได้เลย นี่คือข้อได้เปรียบภูมิใจไหมกับการเป็นนักเรียนที่นี่ครับ
ภูมิใจครับประทับใจทุกอย่างครับที่จากบ้านมาเรียนในเมืองกรุงครับ
ก็ยินดีครับถ้ามีคนสนใจน้องๆคนไหนสนใจครับที่จะมาเรียนกับ เรานะครับโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟครับก็ ก็จะมีรับเรื่อยๆครับทุกปีครับ
ตอนนี้เราได้เห็นภาพรวมของโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟกันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่บรรยากาศในการเรียนทัศนคติและระเบียบวินัยที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟปลูกฝังให้กับนักเรียนทุกคนรวมถึงเครื่องแบบนักเรียนที่สุดแสนจะเท่น่าเรียนมากๆเลยใช่ไหมครับตอนนี้เราลองมาคุยกับรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จหลังจากเรียนจบมากันบ้างครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับก็สวัสดีครับผม
เป็นทางการมาก
ได้ไหม
ได้เลยได้หมด
ผมชื่อเอกชัยครับมีทวัฒน์ครับตอนนี้ดำรงตำแหน่งหัวหน้างานควบคุมและติดตามรถสินค้าฝ่ายบริการสินค้าครับ
อาจารย์โจ้นะครับเป็นชื่อเล่นอาจารย์โจ้นี่จบที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟรุ่นเท่าไหร่ฮะ
เป็นศิษย์เก่าแล้วกันครับศิษย์เก่าโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟรุ่นห้าสิบเอ็ดครับ
ให้อาจารย์โจ้พูดถึงความภูมิใจในฐานะที่เราเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนนี้นะครับอาจารย์ภูมิใจแบบไหนหรือแบบ มีความประทับใจอะไรบ้างครับ
ผมค่อนข้างภูมิใจนะครับผมพูดได้เต็มเต็มเต็มปากเลยว่าที่เนี่ยสร้างบุคลากรนะครับซึ่งตอบได้เลยว่าออกไปเนี่ยน้องมาจากไหนจบวลฟน้องจบวลฟผมสามารถการันตีได้ว่าน้องๆที่จบเนี่ยสามารถทำงานได้เลยในในตำแหน่งสายงานของเขาครับ
วันนี้อาจารย์โจ้สุดยอดมากนะครับเดี๋ยวมีสอนต่อ
มีครับมี
วันนี้รบกวนเวลานิดนึงนะครับโอ้ขอบคุณในฐานะรุ่นพี่นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมอยู่กับอีกหนึ่งบุคคลที่ถือว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจและเหมือนเป็น ความภาคภูมิใจของโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่นี่แต่ปัจจุบันผมเลยบอกว่าด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานก็ถือว่าเติบโตแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับสวัสดีขออนุญาตเรียกพี่กิตนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ให้พี่กิตแนะนำตัวเองดีกว่านะครับพี่กิต
กิตติศักดิ์ชัยนาเคนนะครับดำรงตำแหน่งเป็นผู้ในการสถาบันฝึกอบรมระบบรางเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่นี่เลยเพราะอะไรผมเป็นเป็นศิษย์เก่าที่นี่เหมือนกันผมเป็นนักเรียนวิศวกรรมรถไฟ
ครับ
สาขาการเดินรถนะครับผมรุ่นที่ สี่สิบเก้า ครับก็จบการศึกษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สมัยนั้นผมเป็นนักเรียนที่เรียนสองปีแล้วก็ฝึกงานหนึ่งปีตอนนั้นก็รู้สึกว่าเออโอเคเราก็ได้ได้ได้เรียนศาสตร์ของทั้งเรื่องของทางด้านการเดินรถวิชาทางด้านโดยสารสินค้า ระเบียบข้อบังคับการเดินรถด้านวิชาที่ดิน ด้านบัญชีคือคือมันเป็นวิชาเฉพาะที่เราก็ไม่เคยเรียนที่ไหน
ซึ่งมันไปหาเรียนจากข้างนอก
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแน่
ไม่มีไม่มีก็อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าน้าอานะครับที่มีลูกหลานนะครับแล้วก็สนใจอยากจะให้น้องๆนะครับมาเข้าเรียนโรงเรียนเฉพาะทางด้านของระบบรางของการรถไฟแห่งประเทศไทยผมคิดว่าระบบรางในอนาคตถ้าเราเห็นตอนนี้รัฐลงทุนระบบรางทางคู่ทางสายใหม่มหาศาลครับต่อไปเราจะมีเส้นทางตั้งเกือบ เจ็ดแปดพัน กิโลเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบรางจะจะโตขึ้นมากทางการรถไฟเองหรือในอุตสาหกรรมระบบรางเนี่ยต้องการบุคลากรด้านนี้ปริมาณมากก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเลยครับว่าส่งเสริมให้ลูกได้ได้มีอาชีพที่มั่นคงในในรัฐวิสาหกิจแล้วรวมถึงธุรกิจเกี่ยวเนื่องในระบบรางจบที่เราก็สามารถมีองค์ความรู้ไปทำงานในระบบรางที่อื่นก็ได้ด้วย
อนาคตผมบอกเลยว่าจุดเริ่มต้นจากตรงนี้เนี่ยสามารถสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัวได้อย่างแน่นอนโอ้โหขอบคุณพี่กิตมากนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่โจ๊กเกอร์ครับสวัสดีครับ
นี่เป็นตัวอย่างของรุ่นพี่ที่จบมาและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซึ่งปัจจุบันมีนักเรียนของโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟอีกหลายรุ่นที่กำลังเติบโตในสายปฏิบัติการและสายบริหารอยู่ในองค์กรของการรถไฟแห่งประเทศไทยเต็มไปหมดและก็อีกหลายๆท่านนะครับต่อยอดไปทำงานกับบริษัทเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศในธุรกิจอุตสาหกรรมระบบรางซึ่งนั่นก็หมายถึงรายได้ที่เพิ่มขึ้นทวีคูณตามอายุงานและสายอาชีพรวมถึงสวัสดิการต่างๆอีกมากมายครับ
โอ้โห น่าเรียนมากน้องโอ๊ตนะครับชานมพาพี่ทัวร์โรงเรียนนี้ต้องบอกว่ามันได้เปิดมุมมองเหมือนเรามา open house จริงๆกันแหละให้เห็นว่าเฮ้ยที่เนี่ยมันมีความน่าสนใจหลายๆอย่างแล้วสิ่งที่พี่ประทับใจนะในเรื่องของตัววิชาเรียนมันเฉพาะทางนะแล้วพอมาอยู่ที่เนี่ยจากความตั้งใจสิ่งสิ่งที่ชานมได้ได้เรื่องอะไรบ้างครับความประทับใจกับที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ
ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับสำหรับผมผมมองว่าเป็นสถาบันที่ฝึกบุคลากรที่มีคุณภาพนะแล้วตรงสายทางการรถไฟด้วย
อันนี้ก็คือไปเรียนมาละเรียนมหาลัยมาปีนึงละ
ใช่ครับ
แล้วอ่าอย่างน้องชานมเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกทางอุดมศึกษาแล้วมาเข้าโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟถือว่าเราตัดสินใจถูกไหมครับ
ผมคิดว่าผมตัดสินใจถูกครับผมมองว่าบางสิ่งบางอย่างเราจะเอาเกณฑ์อะไรมาวัดคนคนหนึ่งไม่ได้ครับคนเรามันอย่างที่บอกครับว่ามันถนัดไม่เหมือนกันเราต้องอยู่ที่ที่เราคิดว่าเรามีความสุขที่สุด
ครับ
ถ้าเราเรียนแล้วเรามีความสุขเนี่ยเรามักจะทำมันได้ดีครับ
คุ้มค่าแค่ไหนกับการที่เราตั้งใจพยายามสุดท้ายเราได้เข้ามาเรียนที่นี่และมองเห็นโอกาสช่องทางในการการเรียนการเติบโตในในสาขาวิชาอาชีพตรงนี้ครับ
รู้สึกว่าคุ้มครับบวกกับเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยเราทำมันได้ดีอยู่แล้วครับก็ มองถึงอนาคตตัวเองมองถึงอนาคตครอบครัวของตัวเองด้วย
คุ้มค่าครับ เพราะว่าส่วนตัวผมคิดว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะครับ เป็น การขนส่งระบบรางที่มีความมั่นคง แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาเป็นยุคสมัยใหม่ทางด้านทางด้านเทคโนโลยี
ครับ
เข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ยิ่งประเทศเติบโตเท่าไหร่นะครับการเดินทางหรือการขนส่งการให้บริการทางระบบรางก็เป็นสิ่งที่มันจะต้องเจริญเติบโตตามเป็นเรียกว่าเป็นเป็นคู่ขนานกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งดีๆถ้าใครสนใจก็สามารถจะเดินรอยตามนะครับอนาคตจะเป็นรุ่นพี่และแบบสองท่านนี้หรือน้องๆที่นี่ทั้งหมดได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ
ผมครับผมโชคดีครับลูก
และนี่ก็คือโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟหนึ่งในโรงเรียนที่น่าสนใจมากๆครับเพราะนั่นหมายความว่าถ้าคุณเรียนจบและบรรจุเข้าทำงานในสายอาชีพนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนมันคืออาชีพเฉพาะทางที่ใครๆก็ต้องการครับนั่นก็หมายถึงรายได้ที่มั่นคงรวมถึงสวัสดิการที่ดีต่อตัวคุณเองและคนที่คุณรักครับพูดง่ายๆเรียนจบมาทำงานเงินเดือนเริ่มต้นหลักหมื่นแต่สามารถเติบโตไปถึงหลักแสนได้อย่างแน่นอนครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่นะครับนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับลูกๆของคุณส่วนน้องๆคนไหนที่กำลังมองหาที่เรียนต่อโดยเฉพาะการมองหาที่เรียนสายอาชีพแบบเฉพาะทางขอแนะนำเลยนะครับถือว่านี่คือหนึ่งในทางเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ
ขอบคุณที่วันหนึ่งเราจะมีคนมีคุณภาพนะครับขึ้นมาทำงานในองค์กรในส่วนของการรถไฟนะถ้าทำงานในสายนั้นแล้วพวกเราที่เป็นคนใช้บริการก็คงจะ มีความสุขนะครับแล้วก็ได้รับการบริการที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดจากองค์การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นในการที่ไปอยู่เวนั้นก็คือมาจากที่นี่นั่นเอง ว้าวสุดยอดไปเลยนะครับสำหรับโรงเรียนวิศวกรรมรถไฟวันนี้เราได้ข้อมูลกันไปเต็มๆนะครับหวังว่านี่จะเป็นทางเลือกที่ดีให้กับน้องๆและผู้ปกครองทุกคนที่สนใจนะครับ อี พี หน้าผมจะพาไป TOPCLASS ฉลาดเรียนที่ไหนก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับปุนปุน ไปแล้ว
TOPCLASS ฉลาดเรียนก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีและมีความสุขในการเรียนต่อนะครับ